สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับช่อง เอมินทีวีอีกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่องเอมินทีวีให้เฮียตี๋ด้วยนะครับวันนี้มาในรูปแบบของ เตือนภัยไรเดอร์นะครับก็จะมีหลายๆข่าวในช่วงนี้โอ้โหไรเดอร์ออกมาเต็มข่าวแรกเลยกันเป็นไรเดอร์ค่ายเขียวเข้ม นะครับไรเดอร์ค่ายเขียวเข้มเนี่ยเขารับงานที่เป็นตัว Express นะครับงาน Express เนี่ยปกติแล้วเนี่ย รูปแบบของงาน Express เลยนะก็คือรับและส่งของเท่านั้นไม่มีการที่จะเอาเงินไปจ่ายคนโน้นหรือเติม wallet ให้คนนั้นนะครับแต่เคสเนี้ยนะครับทางพี่ไรเดอร์เนี่ยได้ เหมือนทางลูกค้าเนี่ยจ้างวานเพื่อให้ไปรอ โทรศัพท์มือถือ iPhone เครื่องหนึ่ง สถานที่แห่งหนึ่งห้างแห่งหนึ่งแถวบางใหญ่ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยทางลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวเขาจะโอนเงินไปให้ นะครับแล้วก็เอาเงินตรงนี้จ่ายแล้วก็รับ iPhone มานะครับ พี่ไรเดอร์เนี่ยได้เงินแหละนะครับเงินโอนถูกโอนเข้ามาแล้ว นะครับแต่ทางลูกค้าเนี่ยบอกว่า พอดีคนขายเขาไม่มาแล้ว นะครับประมาณนี้เลยคือแบบประมาณว่าคนขายไม่มาแล้วไม่มานะครับเขาก็เลยจะทำให้เอา ให้พี่ไรเดอร์คนนี้ เหมือนเอาเงินไปกดเงินให้หน่อยแล้วเอาเงินไปให้กับอีกคนหนึ่ง เข้าใจไหม กดเงินให้หน่อยแล้วเอาเงินตัวนี้ไปให้กับอีกคนหนึ่ง นะครับทางพี่ไรเดอร์เนี่ยก็ได้ทำการ กดเงินนะครับแล้วก็เอาไปให้ที่หนึ่งที่ปทุม ห่างจากบางใหญ่ไปปทุมก็อาจจะเป็นโซนทางนู้นถูกปะ เสร็จแล้วเนี่ย ทางพี่ไรเดอร์เขาเอะใจเขาตังหงิดตังหงิดแล้วว่ามันมีกลิ่นตุ่ๆนะครับว่า อาจจะเป็นการฟอกเงินอะไรบางอย่างหรืออาจจะเป็น trick อะไรบางอย่างของมิจฉาชีพนะครับมีพี่มิตรเลยมิจฉาชีพมาอีกแล้ว นะครับเขาก็เลยไปแจ้งความนะครับ เหมือนจะแจ้งความอยู่2ที่นะครับแจ้งความไอ้เงินตัวเนี้ย ไปมาจริงด้วยนะครับว่าทางไอ้เงินตัวเนี้ยเป็นถูกการเงินที่ถูกโอนมาโดยการโกง นะครับเหมือน ไอ้ลูกค้าคนนี้ ทำการ ให้ ไปหลอกโอนเงินจากอีกคนหนึ่งให้ โดยมาเอาบัญชีเหมือนประมาณจังหวะกำลังจะโอนสมมติกำลังจะหลอกปุ๊บใช่ปะเรียกรถขอเลขบัญชีเอาเลขบัญชีนี้ให้ ไอคนที่กำลังจะหลอกแล้วโอนให้ไรเดอร์ไอคนเนี้ยโดนหลอกไปแล้ว ถ้าพี่ไรเดอร์คนนี้ไม่ไปแจ้งความ ว่าไอเงินตัวเนี้ย ผมคิดว่ามันน่าจะมีปัญหา นะครับ พี่ไรเดอร์โดนเต็มๆเลยนะ เพราะว่าอาจจะโดน หลอกโอนเงินถูกปะ เคสนี้ก็จริงด้วยสุดท้ายแล้วไอ้คนที่ โดนหลอกเนี่ยก็ไปแจ้งความ นะครับแต่พี่ไรเดอร์ไปแจ้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเขาคิดว่ามันคือมิจฉาชีพแน่ๆก็จริงด้วย นะครับตามนี้ก็เดี๋ยวตำรวจเขาก็คงไปจัดการกัน ตัวนี้ก็ทำให้เป็นข่าวเลยนะครับแล้วไรเดอร์เนี่ย ก็วันนี้มาเตือนภัยเฮียก็มาเตือนภัยหลายๆช่องคนทำคลิปเตือนภัยกันแล้ว นะครับอันนี้ก็ <coughs> มาเตือนภัยอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ให้ไปรอเสร็จแล้วเอาเงินโอนมาให้เราเนี่ย บอกเขาเลยว่าปฏิเสธนะครับทางบริษัท ห้ามโอนเงินให้ไรเดอร์ยกเว้นค่าขนส่งเท่านั้นมากกว่านี้ลูกค้ารบกวนโอนให้กับปลายทางเดี๋ยวผมรับของให้แค่นั้นเองจบถ้าลูกค้าบอกว่า ไม่ได้ไม่ได้ต้องให้โอน ปฏิเสธไปเลย นะครับเคสนี้ก็อีกอย่างแหละไรเดอร์บางคนก็ไม่อยากปฏิเสธเพราะงานแม่งก็น้อยอยู่แล้วเจอมิจฉาชีพครับพี่เคสนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าต้องการ safe safe ก็ต้องเมมเก็บเบอร์เอาไว้บันทึกเสียงเอาไว้ถ่ายวิดีโอเอาไว้นู่นนี่นั่นเก็บหลักฐานให้หมดแล้วถ้ามันตะหงิตะหงิก็ให้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ สน.ในพื้นที่นะครับหรือว่า อยู่ในพื้นที่ของตรงนั้นแหละแล้วไปแจ้งความไว้เคสนี้ก็เป็นเคสที่แบบโอ้โหดูแล้วตะหงิตะหงิมากก็ดีมากที่พี่ไรเดอร์นั้นทำการไปแจ้งความก็มาเตือนภัยไว้มิจฉาชีพแม่งมีเทคนิคเยอะแยะเต็มไปหมด นะครับแล้วก็ อีกอันนึงข่าวอีกอันนึงนะครับทางกลุ่มจะมีกลุ่มกูขับ LINE man กับกลุ่มพูดคุยทั่วไปของ Lalamove และ LINE man เขาได้ไลฟ์สดวิดีโอสั้นกับไลฟ์สดเนี่ย คือเขาได้มีทำการล่อซื้อ คือคนนี้มันหลอกให้เติมเงิน wallet หรือเป็นการหลอกให้เหมือน แก ช่วยซื้อ หลอกช่วยซื้อเสร็จแล้วเชิดเงิน เชิดของเชิดเงินอะไรประมาณเนี้ยเหมือนประมาณว่า เฮีย ได้งานช่วยซื้อของแอปแอปหนึ่งหรืองานส่งของหรืองานเติมเงิน wallet เนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยเอาเงินจ่ายให้คนนี้ไปแต่ไอ้คนนั้นนะมาเอา ของอะไรไม่รู้ให้เรามาแล้วก็ปิดเบอร์หนีไปเลย วันนี้นะครับ ถ้าใครเจอเคสนี้เดี๋ยวเฮียขึ้นภาพไว้ให้เสร็จแล้วเนี่ยให้ไปที่สน.ภาษีเจริญเพื่อไปแจ้งความ ดำเนินคดีกับไอ้คนคนนี้ นะครับเพราะว่าเคสนี้มีคนโดนมาเยอะมากแล้วทุกคนมาเตือนภัยมาเยอะมากแล้วครั้งนี้เพิ่งจับตัวมันได้นะครับครั้งนี้เพิ่งจับตัวมันได้ ไรเดอร์หลายๆคนในกลุ่มของคนแถวนั้นเขามีการรวมตัวไป จับมันนะครับใครมีเคสตัวนี้อยู่นะครับโดนหลอกในสมัยก่อนมีหลักฐานอะไรก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไปแจ้งความได้เลยนะครับดำเนินคดีกับคนนี้ไว้เพราะว่า มันคือมิจฉาชีพอีกแล้ว นะครับในรูปแบบอะไรต่างๆเตือนอีกครั้งอย่าเติมเงิน wallet ให้กับลูกค้า โดยการซื้อบัตร True Wallet ที่เซเว่น ถ้าลูกค้าอยากเติม wallet เดี๋ยวกูไปเติมให้ที่หน้าบ้าน แอปธนาคารทุกแอปสามารถเติม True Wallet ได้หมด กสิกรทุกคนเฮียว่าต้องมี ไทยพาณิชย์เฮียคิดว่าทุกคนต้องมี เติมได้หมดดูเทปมาหมดแล้วเติมได้หมด ยานะครับพวกนี้หลอกทั้งนั้น นะครับโอเควันนี้มี2เรื่องนะครับยาวนิดนึงขออภัยด้วยยังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่อง MNTV ให้เฮียตี๋นะครับสวัสดีครับ